ลูกนายพลตอนที่ 47 ดีโทษทุกอย่างยกเว้นตัวเอง โทษการที่เป็นสาเหตุทำให้เขาต้องตกอยู่ในสภาพนี้ แม่ก็มาตาย พ่อก็ยังเจ็บ แถมยังมีชนักติดหลัง เพราะเรื่องยาเสพติด ตัวเขาก็มาโดนความผิด แต่ความผิดนั้นถึงจะไม่ถึงตัวเอง เพราะจอมทองรับโทษแทน แต่ถึงอย่างนั้นทุกคนในค่ายทหารก็มองเขาด้วยความชิงชัง มีแต่พันภพเท่านั้น ที่ตอนนี้ยังเป็นพวกเดียวกับเขา ฉันจะไปที่บ้านของการ ไปทำไมครับ จะไปเลยนะครับคุณที ฉันจะจัดการเรื่องทุกอย่างซะ ให้มันจบ หมายความว่ายังไงครับ นี่คุณทีจะ ใช่ ฉันจะจัดการมันซะ ไม่ได้นะครับคุณที ถ้าทำอย่างนั้นตัวคุณน่ะจะแย่ ที่โกรธที่พันภพพูดกับเขาอย่างนี้ เพราะถ้าไม่มีการเหลือเพียงแต่เขาโลมต้องชอบเขาแน่ๆ เขามั่นใจ มีตรงไหนที่เขาไม่เหมือนกันบ้าง ยกเว้นฐานะ ผมขอร้องนะครับคุณที ต่อให้ไม่มีคุณการ คุณโลมก็ไม่มีทางชอบคุณ ที่โกรธจนขาดสติแล้วตบหน้าของพันภพอย่างแรง พันภพถึงกับหน้าชา เขามองหนุ่มร่างน้อยที่ยืนอยู่ตรงหน้า เขาช่วยมาตลอด ไม่ได้ช่วยเพราะตัวเขาเอง ที่กลัวจะถูกแฉว่าทำเรื่องไม่ดีมากมาย แต่เขาเห็นใจ ว่าที ก็อยากได้รับโอกาสดีๆ เหมือนกับคนอื่นๆ มันไม่แปลกเลยที่ทีจะทะเยอทะยาน แต่ทีเลือกที่จะทำร้ายคนอื่นเพื่อได้ในสิ่งที่ต้องการ ทีที่รู้ตัวว่าเพิ่งทำอะไรลงไป เขารีบขอโทษบรรพต เป็นครั้งแรกที่ทีกอดเขา ฉันขอโทษนะ นายอย่าทิ้งฉันนะ ฉันเหลือเพียงแค่นายคนเดียว อย่าทิ้งฉัน ยังไงทีก็ปล่อยพันภพไม่ได้ เพราะพันภพเพียงหนึ่งเดียวที่จะช่วยงานของเขาให้สำเร็จ แม้แต่ร่างกาย พันภพถึงกับอึ้งไปพักใหญ่ เมื่อทีจะยอมเป็นของเขา มันอาจผิด และเขาก็ไม่ควรทำ แต่ด้วยรูปร่างหน้าตาของที มันทำให้เขาไม่อาจฝืนธรรมชาติได้ เพราะหลังจากนั้น ถึงเขาจะปฏิเสธ แต่ทีชวนดื่มต่อ พอเมา พวกเขาก็นอนด้วยกัน ทั้งที่เขาเองก็ปฏิเสธแล้ว แต่พันภพก็ฝืนความรู้สึกตัวเองไม่ได้ ทีไม่ได้รู้สึกอะไรกับพันภพเลย ทำไปเพื่อจะรั้งเขาไว้ใช้งาน วิธีนี้มันเคยใช้ได้ผลมาแล้วกับจอมทอง คราวนี้มันก็เหมือนกัน ส่วนลมก็ให้การพักอยู่ที่บ้าน พวกเขารีบจัดการ เรื่องยาเสพติดที่ถูกขายในโรงเรียนต้นตอมาจากครูที่บาดเจ็บหลายคน หนึ่งในนั้นก็คือพ่อของที ทุกคนถูกจับในขณะที่พักรักษาตัว ถูกใส่กุญแจมือและย้ายห้องไปอยู่รวมกัน วางกำลังทหารอย่างแน่นหนา เพราะไม่แน่อาจเป็นกลุ่มเดียวกับพวกกองโจร ถึงไม่ใช่พวกเขาก็เป็นส่วนหนึ่งไปแล้ว ถูกไล่ออกโดยที่ไม่ต้องกังขา อนาคตครูได้จบลงไปแล้ว โรมจัดการ ทุกอย่างอย่างรวบรัดและเร็วที่สุด โดยมีโตสินและออดี้ช่วยอีกแรง โตสินช่วยได้มากกับการหาข้อมูล ส่วนออดี้เล่นบทโหด ขู่จนครูพวกนั้นยอมรับผิด ยกเว้นพ่อของทียังคงปฏิเสธทุกข้อกล่าวหา ไม่ต่างจากทีเลยที่ปากแข็ง เอาไงดีวะ พ่อของทีถ้าจะร้ายไม่ใช่เล่น เจ้ายังไง ผิดอยู่เต็มประตูหลักฐานก็มี ทั้งคลิปทั้งของ กลัวอะไรวะ แล้วครูพวกนั้นน่ะ ก็เป็นพยานได้อย่างดี เป็นพยาน นี่แกจะกันไปเป็นพยานอย่างเดียวเลยเหรอวะ ออดี้ไม่เห็นด้วยที่เขาจะกันครูบางคนไปเป็นพยาน พวกนี้ควรถูกจับหมด ออดี้พูดอย่างไม่สบอารมณ์นัก โลมเองก็ไม่คิดให้ใครเป็นพยานทั้งนั้น ทุกคนคือผู้ต้องหา และเขาก็จะให้พวกนั้นซักทอดกันเอง คงไม่มีใครยอมรับผิดเป็นคนเดียว เป็นความคิดที่ดีมาก ที่เพื่อรู้เรื่องนี้ก็ร้อนใจ เขาใช้อำนาจพิเศษเข้าเยี่ยมพ่อ แน่นอนมันได้อยู่แล้ว เพราะพวกนั้นคือทหาร โดยมีพันภพติดตามไปด้วย เขามองพ่อด้วยความสงสาร พ่อยังเจ็บอยู่ แต่ยังถูกใส่กุญแจมือ บาทิพเลย ทำไมโลมถึงทำกับพ่อฉันขนาดนี้ พ่อคุณค้ายาจริงเหรอครับ คุณรู้เห็นเรื่องนี้หรือเปล่า หยุดพูดนะพันภพ พ่อของฉันจะเป็นอะไรก็ช่าง เขาเป็นพ่อของฉัน สิ่งที่เขาทำไปพวกความจำเป็น นายไม่เคยจนของพวกเรานายไม่รู้หรอก แสดงว่าคุณรู้เรื่องนี้เหมือนกัน หยุดพูดนะ ถึงฉันจะไม่รู้ตั้งแต่แรก ฉันก็จะเข้าข้างพ่อฉัน พอมีอะไรพอจะช่วย พ่อฉันให้พ้นผิดไหม ไม่ครับ ที่ผมรู้มา หลักฐานมีพร้อม แต่พ่อคุณก็ดิ้นไม่หลุด งั้นเหรอ แล้วหลักฐานมันอยู่ที่ไหนล่ะ พันภพกวาดสายตาไปรอบๆหลักฐานสำคัญที่สุด ก็คือครูที่อยู่ภายในห้องนี้ ทำให้ที ถึงกับถอนหายใจช้าๆถ้าอย่างนั้นก็ทำให้มันตายไปซะ ที นายจะห้ามฉันเหรอ นายไม่ต้องทำหรอก หรือฉันทำเอง ออกไป พันภพจำใจต้องเดินออกไปเขาไม่รู้ว่าทีจะทำอะไรกับคนพวกนั้น เขาได้แต่หวังว่าทีอย่าได้ฆ่าใครเลย เพราะถ้าฆ่าใครตอนนี้ทีคงหนีไม่รอด ทีก็ฉลาดพอ เขาใช้ยา กล่อมประสาท ที่ได้มาจากจิตแพทย์ เขาต้องใช้ยาต่อคนในปริมาณที่มากเพื่อจะให้พวกเขาควบคุมสติอารมณ์ไม่อยู่ ยาตัวนี้ถ้าใช้น้อยก็จะทำให้เพียงแค่หลับแต่ใช้มากเกินพอดีก็จะทำให้ มีอาการเหมือนคนเมาควบคุมตัวเองไม่ได้ แม้แต่การพูดการทรงตัวหรือไม่ก็ การหยิบสิ่งของ ที่รีบไปยังรถเข็นที่ใส่ยาให้แต่ละคน พยาบาลเพิ่งเอาเข้ามาให้เมื่อกี้มันช่างประจวบเหมาะเขารีบใส่ยา ในแก้วแต่ละใบ ก่อนที่จะรีบออกไป พันภพรู้ว่าทีทำอะไรเขาก็โล่งใจไปเปาะหนึ่ง ทีทำให้ ครูพวกนั้นแค่ให้การไม่ได้ไม่คิดจะฆ่าใครแต่หลังจากนี้มันก็ไม่แน่ แล้วทีก็ยังแวะไปหาการก่อนที่จะกลับค่าย การ มองดูรถที่มาจอดอยู่หน้าบ้านได้สักพักนึงแล้ว เขามอง จากชั้นบนของตัวบ้านตรงระเบียงห้องเขาพอดี เขาเห็นทีลงมาจากรถ พิงรถ แล้วกอดอกจ้องมองมาที่เขา การโบกมือให้ แล้วกวักมือหวังจะให้ทีเข้ามาในบ้าน ทีก็ไม่โง่หรอกเขาเห็นรถทหารจอดอยู่หลายคัน หนึ่งในรถพวกนั้นก็มีรถของนายพล ซึ่งเขาจำได้เป็นอย่างดี ทีรีบขึ้นรถแล้วก็บอกให้พันภพขับออกไป การถึงกับถอนหายใจดูเหมือนทีจะไม่ยอมแพ้ง่ายๆตามมาถึงที่นี่คงใช้อำนาจพิเศษ และนั่นแหละคือสิ่งที่น่ากลัว การทำอะไรอยู่หรอไม่ลงไปข้างล่างล่ะ คือ โลม ทีมาที่นี่ ไหนอยู่ไหน ไปแล้วล่ะ ทำไมเพิ่งมาบอก นายรู้ใช่ไหมว่าทีคงไม่ยอมแพ้ รู้สิ แล้วก็รู้ด้วยว่าทีต้องการอะไร ทีแค่เห็นแก่ตัวเขาไม่ได้รักฉันแค่ต้องการเอาชนะฉันเท่านั้น โลม ฉันรู้สึกไม่ดีเลยอ่ะ จะจัดการทีได้เมื่อไหร่หลักฐานมีพร้อมไม่วันนี้ก็พรุ่งนี้เราได้จับทีแน่ จริงเหรอ จริงสิ ช่วงนี้การอยู่ที่บ้านห้ามออกไปไหนทั้งนั้น ฉันรู้แล้ว แล้วถ้าฉันจะไปหาวิลิตก็ไม่ได้ใช่หรอ สัก2 วัน อดทนหน่อยนะ2 วันเท่านั้น อยากจะไปเยี่ยม หรือว่า อยากจะไปเฝ้า หลังจากนั้นฉันจะไม่ว่าเลย โรมที่กำลังยืนคุยอยู่กับการ ก็ได้รับสายด่วนเข้ามาว่าเกิดเรื่อง กับครูที่นอนพักรักษาตัวที่โรงพยาบาล ทุกคนมีอาการแปลกๆคล้ายคนเมาพูดไม่รู้เรื่อง เขากำลังบันทึกคำสารภาพแต่ก็ทำไม่ได้ โตสินจึงต้องโทรมาบอกโรม โรมรีบไปที่โรงพยาบาล เขายอมให้การไปด้วย และภาพที่ทุกคนเห็น มันเป็นจริงอย่างที่โตสิน บอกกับเขา และตอนนี้เขากำลังหาสาเหตุอยู่ บ้าจริง ไม่เป็นไรหรอก เพราะบางส่วนฉันก็อ่านไปบ้างแล้ว ยังดีนะที่แกรอบคอบโตสิน การ ไหนๆก็มาแล้ว ไปเยี่ยมวิลิตก็ได้ ดีจัง การยิ้มออกมาได้สักที แต่พอเขาเห็นวิลิตเท่านั้น ก็ค่อนข้างตกใจ วิลิตดูซูบผอมไปมาก ท่าทางของวิลิต มีแต่ความกังวล ทำไมนายถึงเป็นอย่างนี้ ฉันไม่เป็นไร จะว่าไม่เป็นไรอีก ดูสิ ผอมเลย ไม่เจอแค่วันเดียว บ้าแล้วการ ฉันก็ผอมอยู่แล้วป่ะ เพียงแต่ว่าฉันเป็นห่วง เวทัศน์น่ะ เวทัศน์มาหาใช่ไหม การถามด้วยน้ำเสียงแผ่วเบา ถึงจะเบายังไง โตสินก็ได้ยิน เขาเกลียดผู้ชายคนนี้นัก คนที่วิลิต พูดได้เต็มปากว่ารัก ถึงเขาไม่รู้อะไรมากเกี่ยวกับหมอนี่ แต่จากที่โรมเล่าให้เขาฟัง เขาก็รู้ ว่าสองคนนั่น มีความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งแค่ไหน ถึงจะเพิ่งเจอกัน ฉันไปข้างนอกก่อนนะ เฮ้ย เดี๋ยวสิ โรมพยักหน้าแต่ก็เดินตามเพื่อนออกมาเพื่อปลอบใจ การหันมองตามก่อนที่จะหันมาหาวิลิต เขามาหาใช่ไหม ใช่ หมอนั่นมันบ้ามาก ถ้ามีใครเห็นคงถูกจับ วิลิต การต้องไม่ห้ามนะ เวทัศจะฆ่าที จะฆ่าที ใช่ เวทัศแค้นมาก ฉันไม่อยากให้เขาทำผิด ถ้าเขาฆ่าที ฉันก็ไม่รู้ว่าโทษของเขาจะเป็นยังไง แค่นี้ฉันก็ไม่รู้จะมีโอกาสได้อยู่กับเขาไหม อย่าให้เขาต้องถูกโทษประหารเลยนะ การช่วยห้ามเขาที มีแต่นายเท่านั้น ที่ตอนนี้เขาจะยอมฟัง การรับปากว่าจะหาโอกาสไปพบเวทัส แต่ตอนนี้ ที่จับตามองดูเขากับโลมตลอด ถ้ารู้ว่าเวทัสอยู่ที่ไหน อาจเป็นเวทัสนั่นแหละที่ถูกทีฆ่า ไม่ใช่ทีหรอก เขาก็กังวลใจจะทำยังไง ต่อให้เวทัสจะเจ็บ บาดเจ็บมากแค่ไหน ถ้าได้พูดออกมาแล้ว เขาต้องทำจริงแน่ พอเดินออกมาข้างนอกก็เห็นโลมกับโตสิน นั่งคุยกัน โตสินเหมือนทำตาแดงๆ พอเห็นเขาก็ลุกขึ้น แล้วก็เดินจากไป โตสิงก็คงทำใจไม่ได้ คงจะรักวีลิตมาก มารู้ว่ารักมากก็ตอนที่เสียเขาไปซะแล้ว โลม ปล่อยมันไปเถอะ มันยังเศร้าอยู่ มันยังตัดใจไม่ได้ ถ้ารัก แล้วทำไมตั้งแต่แรกถึงไม่บอกวีลิตล่ะ ฉันก็ไม่รู้ มันเองก็ไม่รู้ใจตัวเอง แล้วนี่ เราจะกลับกันเลยไหม ฉันมีเรื่องจะขอ ขออะไร การขอไปพบเวทัสซึ่งโลมปฏิเสธ เพราะอีก2 วันเขาก็จะจับทีแล้ว ไม่จำเป็นต้องกลัวเวทัสจะไปฆ่าทีอีก มันไม่จำเป็นเลย แล้วเวทัสก็บาดเจ็บเกินกว่าที่จะออกไปจากโรงพยาบาลนี้ได้ หรือว่าเดินเหินได้อย่างสะดวก เมื่อเป็นแบบนี้แล้ว การจึงกลับบ้านไปพร้อมกับโลม แต่เรื่องมันเหมือนไม่จบ เมื่อทีย้อนมาที่บ้านมาขอบคุณพ่อของเขา แล้ววันนี้พ่อของเขาก็อยู่ที่บ้าน เพราะเมื่อครู่นายพลกัมพูเพิ่งมาพูดเรื่องการมั่น ตอนนี้ทีคงจะรู้แล้วว่าพวกเขากำลังจะมั่นกัน ดูสีหน้าของทีที่จ้องเขา คนอื่นอาจจะมองไม่ออก แต่เขามองออก ทีอยากจะฆ่าเขาเลยทีเดียว ฉันดีใจด้วยนะ ที่นายกับโลมกำลังจะมั่น โลมถึงกับเหมือนหน้าหนี ผิดกับน้องที่ยิ้มรับ ขอบใจนะ ฉันดีใจที่ฉันจะมั่นกับโลม อีกหน่อย ฉันก็จะแต่งงานกับเขา พวกเราจะมีความสุขกัน ในวันแต่งงานของฉัน ฉันอยากให้นายมาร่วมงานด้วย แต่พิธีมั่น ฉันต้องขอนะ เพราะเป็นเรื่องภายใน หวังว่าวันนั้นนายจะไปร่วมงานแต่งงานของฉันได้นะ ที่อยากจะกรี๊ดนะตรงนั้น แต่มันทำไม่ได้ เพราะเขาอยากกรี๊ดไปพร้อมกับบีบคอของการ ที่กลับไปพร้อมกับมองทหารที่คุมเข้มอยู่บริเวณบ้านของการ มันเยอะขนาดนี้ ต่อให้เขาจะฆ่าการก็คงหนีไม่รอด แล้วเขาก็ไม่โง่ที่จะทำแบบนั้นต่อหน้าโลมเหมือนกัน โลม เครียดที่สุด เขาต้องคุยเรื่องนี้กับสุรพล เมื่อพ่อตารู้ก็ค่อนข้างตกใจ เพราะทีก็ไม่ต่างจากการหน้าตาน่ารักสุภาพ ใครเลยจะคิดว่าเป็นเพื่อนสนิทกัน คิดจะฆ่ากันได้ลงคอ และจะทำร้ายลูกชายของเขา และโรมคงไม่มีเหตุผลอะไรที่ต้องโกหก และเพราะสิ่งนี้ละมั้งที่ทำให้ทีมีอาการแปลกๆเมื่อเขาพูดเรื่องหมั้นของกานต์กับโรม กระชากเสียงเหมือนไม่พอใจ ถามว่าจริงหรือไม่จริงอยู่หลายครั้ง เหมือนคนไม่มีสติ